สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาต่อความสนุกกันเลยค่ะ บรรดาพระสนมรู้อยู่แล้วว่า เมื่อตำหนักเจียวฝางมีนายหญิง พวกนางก็คงมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก แต่คิดไม่ถึงว่าจะข่มเหงกันถึงเพียงนี้ อะไรคือถูกส่งเข้าวัง ชีวิตดั่งจมลึกลงทะเล ยามเนี้ยถึงเข้าใจกันได้ในที่สุด ในเมื่อไม่ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ และไร้บุตรก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างไร บางคนทำอะไรไม่ถูก บางคนอกสั่นขวัญหาย และบางคนเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ผานเจียหวีหันไปมองเสินเจียหวีตามจิตใต้สำนึก ริมฝีปากอ้าและหุบอยู่หลายครั้ง เสินเจียหวีถือกฎระเบียบในวังหลังด้วยมือสองข้าง แล้วสาวเท้ามาข้างหน้า ก้มลงคำนับกล่าวว่า การอบรมสั่งสอนของฮองเฮา หม่อมฉันมิกล้าไม่ปฏิบัติตาม มีแต่จะเคารพข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดและทำตามหน้าที่ ทว่าท่านทรงมีฐานะเป็นมารดาของแผ่นดิน พระราชภาระที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือแตกกิ่งก้านสาขาให้ราชวงศ์ และมีพระปัสสูติการองค์รัชทายาท ฮองเต้มีพระชนมายุใกล้30แล้ว ในวังกลับยังไม่มีข่าวดี ฮองเฮามิใช่สมควรทูลเตือนฮ่องเต้ให้มีพระเมตตาอย่างทั่วถึง เพื่อให้กำเนิดทายาทมังกรหลอกหรือเพคะ หม่อมฉันเข้าวังมาหลายปีแล้ว ยังไม่เคยได้รับพระเมตตาให้ถวายงาน ก่อนหน้านี้ยังไม่มีนายหญิง หม่อมฉันที่เต็มไปด้วยความกังวล ก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนกับผู้ใด ยามเนี้ยท่านทรงควบคุม6ตำแหน่ง ทรงมีตำแหน่งสูงส่ง ทรงเป็นนายหญิงของพวกหม่อมฉัน ขอให้ท่านโปรดทรงเป็นธุระจัดการให้พวกหม่อมฉันด้วยเพคะ นางเพิ่งพูดจบ เหล่าพระสนมก็คุกเข่าลงเปล่งเสียงพร้อมกันว่า ขอให้ฮองเฮาโปรดทรงเป็นธุระจัดการให้พวกหม่อมฉันด้วยเพคะ ก่อนเข้าวัง กวนซูอี้รู้ว่าตนต้องเผชิญกับอะไรบ้าง นางจึงปรบมืออย่างใจเย็น แล้วให้ขันทีคนหนึ่งยกถาดเข้ามา แล้วเอาของที่อยู่ในถาดให้เหล่าพระสนมดู นี่คืออะไรเพคะ เซินเจียหวีเกิดลางสังหรณ์บางอย่าง นี่คือแผ่นป้าย กวนซูอี้หยิบแผ่นป้ายที่แกะสลักคำว่า ตำหนักเจียวฟางขึ้นมา กล่าวเนิบนาบว่า ฮ่องเต้คิดจะโปรดปรานใคร ข้ามิอาจควบคุมได้ ทว่าข้าก็สมควรทำตามหน้าที่ และไม่สมควรปัดความรับผิดชอบ ป้ายอนุญาตเหล่านี้แกะสลักชื่อตำหนักและชื่อของพวกเจ้า ข้าจะให้ขันทีส่งถวายให้ฮ่องเต้ทรงคัดเลือกทุกวัน เพื่อทูลเตือนให้พระองค์พระราชทานพระเมตตาอย่างทั่วถึง ส่วนพระองค์จะทรงเลือกใครก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของพวกเจ้าแล้ว กล่าวจบท้องไส้ของกวนซูอี้ก็ปั่นป่วน หลับตาและสะกดอารมณ์อยู่คู่หนึ่ง ถึงสามารถกดอาการคลื่นไส้ลงได้ เหล่าพระสงมชะเง้อคอดูของในถาด สีหน้าฉายความดีใจอยู่หลายส่วนเซินเจียหวีไม่พูดอะไร แต่ผานเจียหวีกลับยังไม่พอใจจึงกล่าวว่าฮองเฮามิสู้จัดเตรียมให้พวกหม่อมฉันได้ถวายงานก็สิ้นเรื่อง ใหญ่จะต้องยุ่งยากทำเรื่องเชื่อถือไม่ได้เช่นนี้ด้วย คนนอกไม่รู้ แต่นางรู้ดีว่าฮ่องเต้เชื่อฟังถ้อยคำของฮองเฮามากเพียงใด กวนซูอี้ปลายตามองนางแวบหนึ่ง กล่าวเสียงเย็นว่า หากเจ้ารู้สึกว่าข้าทำเล่นๆเช่นนั้นก็ช่างเถิด ข้าจะร่างรายชื่อผู้ที่จะถวายงานเพื่อปฏิบัติฮ่องเต้ วันหน้าพวกเจ้าไม่ต้องประจบเอาใจฮ่องเต้อีก เพียงมาปฏิบัติข้าที่ตำหนักเจียวฟางโดยตรงก็พอ ใครที่ปฏิบัติข้าแล้วทำให้ข้าพอใจ ข้าก็จะสนับสนุนคนผู้นั้น พอถ้อยคำนี้หลุดออกมา สีหน้าของพานเจียหวีก็ยิ่งย่ำแย่ทันที ส่วนพระสนมคนอื่นๆก็กลัวจนตัวสั่น ไม่สบายใจ เมื่อมีกฎระเบียบในวังหลังออกมา อำนาจของฮองเฮาขยายอย่างไร้ขีดจำกัด หากแม้แต่เรื่องถวายงานของพระสนม ยังต้องให้นางเป็นคนจัดการ ไม่เท่ากับว่าหนทางรอดของพวกนางก็ถูกควบคุมหรอกหรือ ผานเจียหวีไม่ต้องพูดจะได้หรือไม่ ขนาดรนหาที่ตายก็ยังไม่รีบร้อนถึงเพียงนี้ แผ่นป้ายก็ดีแล้ว หากฮ่องเต้เบื่อหน่ายฮองเฮาแล้ว คนอื่นๆจะได้มีโอกาส คิดได้เช่นนี้ คนทั้งหลายก็รีบเปล่งเสียงพร้อมกันว่า ขอบพระทัยฮองเฮาที่พระราชทานแผ่นป้ายแก่พวกหม่อมฉัน ผานเจียหวีนั่งนิ่งไม่ไหวติงอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็คุกเข่าลงตามคนอื่นๆ แม้ในใจจะไม่พอใจก็ตามที แต่กลับทำอะไรไม่ได้ กวนซูอี้หลับตากล่าวว่า ในเมื่อทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว ก็ส่งแผ่นป้ายไปที่ตำหนักเว่ยหยางเถิด คนที่ถูกเลือกจะได้กลับไปเตรียมตัว หวังว่าจะช่วยแตกกิ่งก้านสาขาให้ราชวงศ์ของข้าโดยเร็วที่สุด พระสนมทั้งหลายดีอกดีใจ คุกเข่าขอบพระทัย จากนั้นตั้งตาคอย ภายในตำหนักเว่ยหยาง ฮั่วเซิงเจ๋อกำลังหารือกับเหล่าขุนนางถึงเรื่องการขุดลอกคูคลอง ไม่ง่ายเลยกว่าจะมีเวลาพัก กำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าลำลองแล้วไปอยู่เป็นเพื่อนฮองเฮาที่ตำหนักเจียวฟาง ทว่ากลับเห็นป่ายฝูยกถาดเข้ามา ทั้งสีหน้าแปลกๆ เมื่อมองลงบนถาดกลับเป็นแผ่นป้าย20 กว่าอันที่ห้อยพู่ด้วยสีที่แตกต่างกัน บนนั้นแกะสลักชื่อตำหนักและชื่อของพระสนมเอาไว้ นี่อะไรหรือเขาหยิบแผ่นไม้ที่สลักคำว่าตำหนักเจียวฟางขึ้นมาเล่น ใบหน้าฉายรอยยิ้มอ่อนโยน ทูลฝ่าบาทฮองเฮาทรงส่งมาถวาย บอกว่าฝ่าบาทมีพระชนมายุใกล้30แล้ว ยังไร้องค์รัชทายาทจึงเกลี้ยกล่อมให้ฝ่าบาทพระราชทานพระเมตตาอย่างทั่วถึง นับแต่วันนี้ฮองเฮาจะถวายถาดแผ่นป้ายทุกวัน ฝ่าบาทจะทรงเลือกใครก็เพียงพลิกแผ่นป้ายแล้วพระสนมผู้นั้นก็จะได้รับแจ้งให้ไปเตรียมตัวถวายงานพะยะค่ะ อะไรนะ รอยยิ้มบนใบหน้าของฮั่วเซิงเจ๋อสลายไปทันที กัดฟันกล่าวว่าฮูหยินสั่งเจ้าให้ส่งสิ่งนี้มาหรือป่ายฝูเหลือบเห็นสีหน้าอึมครึมคล้ายพายุกำลังจะมาของฮั่วเซิงเจ๋อก็อดกลืนน้ำลายดังเอื้อกไม่ได้ ทูลฝ่าบาทฮองเฮาทรงส่งมาถวายจริงๆพะยะค่ะ ส่วนถ้อยคำอื่นๆเขามิกล้าพูดมากกว่านี้ ความจริงเขาเห็นด้วยกับวิธีการของฮองเฮา ผ่านไปอีกปีฮองเต้ก็จะ30ชันษาแล้ว ทว่ากลับยังไม่มีทายาทแม้แต่คนเดียว นี่ได้กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่จะสั่นคลอนบัลลังก์ของพระองค์ การกระทำของฮองเฮาเป็นการสืบทอดสายเลือดของราชวงศ์ใหญ่มิใช่ทำเพื่อฮองเต้เล่า นี่ถึงจะเป็นฮองเฮาผู้มีคุณธรรมอย่างแท้จริง ทว่าฮั่วเซิงเจ๋อกลับไม่ซาบซึ้งแม้แต่น้อย เขาสะบัดแขนคว่ำถาดตวาดว่าเอาไปเผาให้หมด เอาของที่ขวางหูขวางตาพวกเนี้ยไปเผาให้เราประเดี๋ยวนี้ ป่ายฝูตกใจจนตัวสั่น มีการโน้มน้าวอีก ทำได้เพียงหยิบแผ่นป้ายที่ตกอยู่ที่พื้นขึ้นมา แล้วเอาไปเผาทิ้งนอกตำหนัก เพิ่งเดินได้ไม่กี่ก้าวก็ได้ยินฮ่องเต้พูดว่า ช้าก่อน เขารู้สึกดีใจ คิดว่าฮ่องเต้คงเปลี่ยนใจแล้ว กลับเห็นอีกฝ่ายหยิบแผ่นป้ายตำหนักเจียวหยางขึ้นมาแผ่นเดียวเท่านั้น แล้วเก็บเอาไว้ในอกเสื้อ โบกมือทั้งสีหน้าดำทะมึน เอาไปเผาเถิด ป่ายฝูไร้ทางเลือกได้แต่ทำตามรับสั่ง ภายในตำหนักเจียวฟาง บรรดาพระสนมยังรอคอยอย่างอดทน พวกนางมองหน้ากันไปมา และอย่างเชิงกันและกัน โดยคาดเดาว่าผู้ที่ถูกเลือกจะเป็นใคร หากได้รับความโปรดปรานหนึ่งคืน แล้วโชคดีตั้งครรภ์ทายาทมังกร ตามกฎระเบียบในวังหลังถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เรื่องหนึ่ง สามารถเลื่อนขั้นได้ เมื่อมีลูกก็จะมีฐานะ และความโชคดีที่ใหญ่กว่านี้ก็จะรออยู่เบื้องหลัง ถึงฮองเฮาจะมีหน้ามีตาเพียงไร ก็มิอาจเทียบได้กับความมีหน้ามีตาของไทเฮา ท่ามกลางความคิดฟุ้งซ่านมีคนไม่น้อยที่ใบหน้าแดงเลือเผยรอยยิ้มออกมาได้ยินเสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากหน้าตำหนักผ่านไปครู่หนึ่งก็เห็นฮั่วเซิงเจ๋อที่มีรูปร่างสูงใหญ่หน้าตาหล่อเหลากลิ่นอายเยียบเย็นเดินเข้ามาเขาไม่แม้แต่จะเหลือบมองพระสนมที่อยู่เต็มตำหนักเดินตรงไปตรงหน้าฮองเฮาแล้วเอาแผ่นไม้ตบลงบนโต๊ะอย่างแรงฮูหยินนี่หมายความว่าอย่างไรหรือกวนซูอี้ที่หลับตาพักผ่อนลืมตาขึ้นกล่าวเสียงเรียบว่าหรือบ่าวไพร่ที่หม่อมฉันส่งไปพูดไม่ชัดเจนเพคะเพราะฝ่าบาทยังทรงไร้ทายาทหม่อมฉันจึงขอให้ฝ่าบาทพระราชทานความโปรดปรานแก่พระสนมเพื่อสืบสายเลือด สีหน้ากรุ่นโกรธของฮั่วเซิงเจ๋อค่อยๆเปลี่ยนเป็นดุร้ายหันไปมองคนที่ไม่เกี่ยวข้องตวาดว่าไสหัวออกจากตำหนักเจียวฝางไปให้หมด ไฉนเลยคนทั้งหลายจะกล้ากระตุกหนวดเสือในยามนี้ไม่รอให้เขาพูดจบก็แผ่นแนบหนีออกไปทันที เนื่องจากที่ออกจากตำหนักเจียวฝางนั้นคนก็ถามกันว่าฮองเต้ทรงเป็นอะไรยังทรงดีๆอยู่ไฉนถึงได้กริ้วแล้วเล่า มีเพียงผานเจียวอีที่มีสีหน้าเคร่งขรึมยืนอยู่หน้าตำหนักที่ว่างเปล่าเนิ่นนานก่อนเดินจากไปด้วยฝีเท้าเลื่อนลอย เมื่อรอให้คนไปหมดแล้วฮั่วเซิงเจ๋อก็ถามทั้งสีหน้าเขียวคล้ำอีกครั้งว่า ฮูหยินเจ้าเห็นเราเป็นอะไรกันแน่ กวนซูอี้คลายหมัดที่กำไว้อยู่นานออกไม่ตอบแต่ถามกลับว่าท่านเอาแผ่นป้ายกลับมาเพียงแผ่นเดียวแล้วแผ่นป้ายอื่นๆเล่าเพคะ เราเอาไปเผาทิ้งแล้วฮั่วเซิงเจ๋อเบื่อวิธีที่นางมักเปลี่ยนเรื่องคุยทว่ากลับมิกล้าระบายอารมณ์ใส่นาง เผาทิ้งแล้วหรือมุมปากของกวนซูอี้เหมือนจะยกขึ้นแต่ไม่นานจากนั้นก็ราบเรียบนางมองฮั่วเซิงเจ๋อกล่าวเน้นเสียงทีละคำว่าฝ่าบาททรงรู้สึกว่าหม่อมฉันไร้น้ำใจหรือไม่เพคะเพิ่งแต่งงานไม่ถึง1 เดือนก็ผลักไสท่านไปบนเตียงของหญิงอื่นแล้วไม่รอให้ฮั่วเซิงเจ๋อตอบนางก็กล่าวต่อว่าท่านรู้หรือไม่ว่าความรักคืออะไร ตัวอย่างเช่นหากท่านได้รับของล้ำค่ามาชิ้นหนึ่งรักมันมากมักจะเอามันมาลูบไล้อยู่บ่อยครั้งจนอยู่มาวันหนึ่งมีสหายเห็นเข้าพอดีเขารู้สึกชอบเช่นกันจึงขอร่วมชื่นชมด้วยท่านรับปากทันทีนี่คือความรักแต่มันเป็นความรักต่อสิ่งที่มีไว้ชื่นชมหรือเล่น แม้จะร่วมแบ่งปันกับผู้อื่นก็ไม่เจ็บปวดใจแต่อย่างใด แต่ยังมีความรักอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหนึ่งเดียวไม่มีสองชั่วชีวิตเนี้ยมั่นคงไม่แปรเปลี่ยนมิอาจร่วมแบ่งปันกับผู้ใดได้หรือแม้แต่จะแตะต้องหากไม่ระวังปล่อยให้ผู้อื่นมองมากเกินกว่านั้นก็จะเจ็บปวดราวกับถูกควักหัวใจ กวนซูอี้ค่อยๆยกมือกุมสวงอกข้างซ้ายของตนเองกล่าวเสียงเบาว่าฝ่าบาทเคยทรงดำริหรือไม่ว่าหม่อมฉันเป็นฮองเฮาก็ต้องทำหน้าที่ของฮองเฮาให้เต็มที่ เรื่องบางเรื่องแม้ไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำถ้อยคำบางอย่างแม้ไม่อยากพูดแต่ก็ต้องพูดยามที่หม่อมฉันโน้มน้าวให้ฝ่าบาทเสด็จไปหาหญิงอื่นบางทีหัวใจของหม่อมฉันกำลังร้องเรียกให้ฝ่าบาทประทับต่อก็เป็นได้เพคะสีหน้าอึมครึมของฮั่วเซิงเจ๋อค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความรักใคร่เขาโอบกอดร่างผอมบางของฮูหยินกล่าวเสียงพลาว่าเจ้ารักเราใช่หรือไม่เจ้าอยากบอกว่ารักเราใช่หรือไม่หนึ่งเดียวไม่มีสองชั่วชีวิตนี้มั่นคงไม่แปลเปลี่ยน กวนซูอี้ไม่ตอบแต่ถามกลับว่าแล้วฝ่าบาทเล่าความรู้สึกที่ท่านทรงมีต่อหม่อมฉันเป็นเช่นใด หากหม่อมฉันบอกท่านว่าอย่าไปหาหญิงอื่นชั่วพระชนชีพมีหม่อมฉันเพียงคนเดียวท่านจะรู้สึกว่าหม่อมฉันโลภมากไม่รู้จักพอหรือไม่เพคะ ไม่ฮั่วเซิงเจ๋อตอบอย่างรวดเร็วว่าพวกเรามีเพียงกันและกันก็พอแล้ว ในที่สุดกวนซูอี้ก็ใจเย็นลงกล่าวตรงไปตรงมาเช่นนั้นหม่อมฉันอาศัยความโปรดปรานของฝ่าบาทเล่นลูกไม้ตลบตะแลงสักครั้งขอโปรดพระราชทานอภัยโทษด้วยฮั่วเซิงเจ๋อก้มลงมองนางน้ำเสียงอ่อนโยนเจือยิ้มอยู่หลายส่วนลูกไม้ตลบตะแลงอะไรหรือหม่อมฉันต้องการเป็นฮองเฮาผู้มีคุณธรรมและยึดครองสามีไว้คนเดียวจะได้หรือไม่เพคะกวนซูอี้จ้องมองเขาท่านทรงแบบรับชื่อเสียงเฉาโฉแทนเย่เจิ้นมาหลายปี ถ้าต้องทรงแบกรับแทนหม่อมฉันก็ไม่นับเป็นอะไรกระมังเพคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเราเต็มใจจะแบกรับแทนหูหยินยิ่งกว่านั้นก็เป็นเพียงชื่อเสียงเช้าโฉเล็กน้อยเท่านั้น ฮูหยินเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ฮั่วเซิงเจ๋อมึนงงแล้ว กวนซูอี้กล่าวเสียงเรียบว่าหากหม่อมฉันต้องการยึดครองท่านไว้คนเดียวอย่าว่าแต่เหล่าขุนนางจะร้องเรียนตำหนิหม่อมฉันต่างๆนานาเลยเกรงว่าแม้ท่านปู่กับท่านพ่อก็คงออกมาตำหนิว่าหม่อมฉันนำความหายนะมาสู่แคว้นและราษฎรแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นหม่อมฉันก็อยากยึดครองท่านไว้คนเดียวและทนไม่ได้ที่จะให้ท่านมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นพระสนมวังหลังเหล่านี้ยังไม่เคยถวายงานพวกนางน่าสงสารหรือไม่เพคะฮั่วเซิงเจ๋อคิดจะส่ายหน้ากลับได้ยินฮูหยินกล่าวอย่างมั่นใจว่าพวกนางน่าสงสารจริงๆทว่าหากหม่อมฉันมอบท่านให้พวกนางหม่อมฉันก็จะยิ่งน่าสงสารมากกว่าพวกนาง เดิมหม่อมฉันสมควรเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและยึดถือคุณธรรมแต่ในที่สุดก็พบว่าหม่อมฉันเป็นเพียงคนตระหนี่ที่แสร้งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและยึดถือคุณธรรมเท่านั้น ก็เหมือนกับถ้อยคำก่อนหน้านี้หม่อมฉันต้องการชื่อเสียงดีงามว่าเป็นฮองเฮาผู้มีคุณธรรมและต้องการยึดครองฝ่าบาทไว้คนเดียว แผ่นป้ายเหล่านี้หม่อมฉันจะให้คนส่งไปที่ตำหนักเว่ยหยางทุกวันเกลี้ยกล่อมให้ท่านพระราชทานพระเมตตาอย่างทั่วถึงท่านคงรู้กำมังว่าสมควรเลือกใคร ในที่สุดฮั่วเซิงเจ๋อก็เข้าใจว่าฮูหยินพูดเรื่องใดเขาพยักหน้าช้าๆแล้วปรบมือหัวเราะเสียงดังหัวเราะอะไรกวนซูอี้ขมวดคิ้วท่านจะส่งเลือกใครยามเนี้ยตรัสให้ฟังหน่อยเพคะเลือกฮูหยินสิย่อมต้องเลือกฮูหยินอยู่แล้วฮั่วเซิงเจ๋อกลั้นหัวเราะและโอบกอดฮูหยินที่ทำหน้าบึ้งเข้าสู่อ้อมอกฮูหยินเจ้านับวันจะดุร้ายขึ้นเรื่อยๆแล้วสีหน้าของกวนซูอี้ยังคงเคร่งขรึมอย่างยิ่งหม่อมฉันมิอาจทำลายชื่อเสียงของตระกูลกวนและมิอาจทำให้ท่านปู่กับท่านพ่อถูกร้องเรียนและถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะหม่อมฉัน หม่อมฉันจึงพยายามทูลเตือนฝ่าบาทว่าอย่าได้ทรงโปรดปรานเพียงตำหนักเจียวฝางตำหนักเดียว ฝ่าบาททรงพลิกแผ่นป้ายของหม่อมฉันหม่อมฉันก็จะปฏิบัติต่อท่านในฐานะสามีแต่หากท่านทรงเบื่อหน่ายและรังเกียจแล้วเลือกผู้อื่นแทนหม่อมฉันก็จะเคารพท่านในฐานะฮ่องเต้นับแต่นั้นพวกเราสองคนจะมีความสัมพันธ์ฉันผู้ปกครองกับขุนนางมิใช่สามีภรรยาฝ่าบาทเสด็จมาหม่อมฉันก็ต้อนรับฝ่าบาทเสด็จไปหม่อมฉันก็น้อมส่ง ยามนี้ฮั่วเซิงเจ๋อหัวเราะไม่ออกแล้วรีบประกบริมฝีปากของฮูหยินจูบอย่างอ่อนโยนคู่หนึ่งจนกระทั่งนางเวียนหัวตาลายแววตาฉ่ำไปด้วยหยาดน้ำค่อยผละออกด้วยความรู้สึกไม่เต็มอิ่มฮูหยินอย่าได้พูดไร้เยื่อใยเช่นนั้นเราเลือกเจ้าเสมอเรารู้ทุกครั้งที่เจ้าพูดว่าขอให้ฝ่าบาทพระราชทานพระเมตตาอย่างทั่วถึงความจริงในใจได้ขอร้องให้เราอยู่ต่อวันหน้าเราจะไม่โมโหเพราะเรื่องนี้อีกเราเข้าใจหัวใจของเจ้าเจ้าก็สมควรเข้าใจหัวใจของเราด้วยเจ้าเป็นฮองเฮาที่มีความรู้ความสามารถและยึดถือคุณธรรมที่สุดในใต้หล้าเพื่อสืบทอดสายเลือดของราชวงศ์หัวใจถึงได้แตกสลายแต่เรากลับทำให้ผิดหวังเพราะเอาแต่เกาะติดเจ้ามุมปากของกวนซูอี้กระดกขึ้นอย่างรวดเร็วสั่งว่าหมิงหลันไปเอาแผ่นป้ายอีกชุดออกมาแล้วให้ฝ่าบาททรงเลือกใหม่อีกครั้งหลังจากที่หมิงหลันได้รับคำสั่งก็ออกไปทันทีสีหน้ายังคงซีดขาวเห็นได้ชัดว่าถูกท่าทางมีโทสะของฮ่องเต้ทำให้ตกใจจนเสียขวัญผ่านไปครู่หนึ่งนางก็ยกถาดเข้ามาด้วยอาการสั่นเทา คุกเข่ากล่าวว่าฝ่าบาทเชิญทอดพระเนตรเพคะฮั่วเซิงเจ๋อจนปัญญาและรู้สึกขำรีบหยิบแผ่นป้ายของตำหนักเจียวฝางขึ้นมา กล่าวอย่างเอาอกเอาใจว่าฮูหยินคงพอใจแล้วกระมังยังไม่พอใจกวนซูอี้ชี้นิ้วไปที่หน้าประตูให้ป่ายฝูนำแผ่นป้ายออกไปแล้วเผาต่อหน้าทุกคนอีกครั้งให้พระสนมทั้งหลายได้เห็นว่าฮองเฮาจริงจังอย่างยิ่งและพยายามเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทอย่างหนักแล้วแต่กลับทำให้ฝ่าบาทไม่พอพระทัยจนเกือบจะต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยฝ่าบาทไม่ทรงลุ่มหลงอิสตรีฮองเฮาก็ทำอะไรไม่ได้ฮัวเซิงเจ๋อทนไม่ไหวอีกต่อไปยกมือปิดปากกลบเกลื่อนเสียงหัวเราะในลำคอด้วยการกระแอมไอฮูหยินช่างเผด็จการและไร้เหตุผลทำไมคราแรกถึงมองไม่ออกกันนะ แต่นางที่เป็นเช่นนี้แหละน่ารักมากและทำให้คนยิ่งรักมากขึ้นไปอีกไม่ต้องเขายับยั้งป่ายฝูที่มีสีหน้าแปลกประหลาดใส่หน้ายิ้มยิ้มให้เราเอาออกไปเผาเองเถิดคนอื่นจะได้เห็นอย่างชัดเจน กล่าวจบก็เข้าไปหอมฮูหยินอีกหลายทีก่อนสาวเท้าเดินออกไป เมื่อเดินมาถึงหน้าประตูสีหน้ายิ้มแย้มก็เปลี่ยนเป็นอึมครึมทันทีแล้วสั่งให้องครักษ์จุดไฟเผาจากนั้นก็เอาแผ่นป้ายโยนเข้าไปในกองไฟสองมือไพล่หลังมองพวกมันถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแล้วหันหลังกลับเข้าตำหนักทันทีพระสนมแต่ละตำหนักย่อมต้องอยากรู้ว่าเหตุใดฮ่องเต้ถึงพิโรธได้ส่งคนที่เป็นหูเป็นตามาสืบข่าวเมื่อได้รับข่าวก็ไม่มีผู้ใดไม่รู้สึกผิดหวังคาดไม่ถึงว่าฮ่องเต้จะไม่พอใจกับการเลือกแผ่นป้ายถึงเพียงนี้ ภายในชั่วเวลาสั้นๆไม่มีพระสนมคนใดถูกเลือกนอกจากฮองเฮา ได้แต่หวังว่าฮองเฮาจะไม่หวาดกลัวเพราะสาเหตุนี้จนมิกล้าเกลี้ยกล่อมพระองค์อีกอ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ นางเอกของพวกเราก็ร้ายกาจเนาะจะครองหลัวเอาไว้คนเดียวนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นในวังอีกนะคะไทเฮาจะยอมหรือยังไทเฮาก็ยังคงไม่ยอมอยู่ดีนะคะเดี๋ยวไปดูว่าไทเฮา tag team กับเซินเจียอีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ